สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถนะฮะ ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการฟอกเบาะแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับที่ผมใช้ฟอก เบาะรถทุกคันนะครับเพราะว่าเรา รถหลักหมื่นนะเราจะไปจ้างเขาก็ไม่ไหวนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมอุปกรณ์นะอุปกรณ์ก็จะมีนะครับ น้ำสะอาดนะครับ1ถังนะครับอันนี้พอดีผมฟอกไปบ้างแล้วนะเป็นฟองหน่อยเนี่ย แล้วก็แปรงขนอ่อนนะแล้วก็ฟองน้ำนะครับผม ได้ครับพระเอกของเรานะก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผมใช้ของแอมเวย์นะครับน้ำยา LOC นะฮะ ตัวนี้จะซักเบาะได้ดีฮะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าหรือว่าเบาะหนังหรือว่าคอนโซลได้หมดนะฮะ เราก็จะผสมน้ำนี่นะครับตามอัตราส่วนนะฮะ ก็แล้วแต่นะครับว่าท่านใดจะใช้แบบไหนผมใช้ขวด เป๊ปซี่ฮะขวดลิตรนะฮะนี่ครับ LOC ก็ตามขีดนี้นะ คราบหนักคราบอ่อนก็ผสมได้ตามอัตราส่วนนะแล้วก็ฟอกกี้นี่นะฮะไว้ฉีดนะครับ ผสมเสร็จแล้วเราก็ใส่ฟอกกี้ฉีดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มที่จุดง่ายๆก่อนนะครับตรงนี้นะด้านล่างนี้นะครับ เอาฟอกกี้ฉีดครับฉีดไปฮะ นี่ครับฉีดครับฉีด ฉีดให้ชุ่มนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งน้ำยามันจะซึมไปในคราบนะนี่นะฮะ ฟอกกี้ฉีดนะฮะ ครับผมว่าทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะสัก10 วินาทีนะเราก็ ให้น้ำยามันซึมนะเราก็ใช้แปรงขนอ่อนนะฮะย้ำนะครับแปรงขนอ่อนนะครับ ขัดอย่างเงี้ย ขัดเป็นก้นหอยเห็นไหมคราบสกปรกดำๆมันจะขึ้นมาเลย นะครับ ทำแบบนี้นะครับ ขัดไปเลยฮะขัดไปเลย นะครับ เดี๋ยวจะเห็นความแตกต่างนะฮะ ผมเคยใช้น้ำยามาหลายตัวแต่ผมลงตัวกับ เจ้าแอมเวย์ตัวนี้นะฮะใช้มาหลายปีแล้ว เนี่ยครับ เวลาทำก็ เอาวันแดดจะจัดหน่อยนะเบาะจะได้แห้งนะครับ นะครับขัดไปเลยขัดไปเลย โอเคครับแล้วก็ใช้ฟองน้ำนะฟองน้ำหมาดนะครับนี่นะฮะ ปาดเลยครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะ ครับดำๆก็จะมาติดเปลี่ยนด้านนะฮะ ฟองน้ำปาดนะครับ เนี่ยปาดอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมคราบออกนะฮะ เมื่อฟองน้ำปาดเสร็จนะครับก็ใช้ผ้านะฮะผ้าสะอาดนะครับ ลูบอีกทีหนึ่งฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับ ผืนที่หนึ่งนะเห็นไหมคราบจะออกมาเห็นไหมฮะที่ผ้า แล้วก็ใช้อีกผืนหนึ่งฮะ ใช้ประมาณ2ผืนนะครับเนี่ยครับลูบมันฮะ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จนะเห็นไหมครับ ความแตกต่างนะฮะ สองฝั่งนะครับเนี่ยฮะจะสะอาดแบบนี้เลยนะครับ เราทำแบบนี้แบ่งจุดกันทำนะครับจนครบทั้งเบาะแล้วเราก็ยกไปตากแดดนะฮะ แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยนะกับการฟอกเบาะแบบ ง่ายๆนะฮะบ้านๆนะครับ จำไว้ครับ ตอนนี้ผสมน้ำใช้ได้หลายครั้งนะ LOC นะฮะแล้วก็ทำตามวิธีการที่ผมได้บอกไว้นะครับ เดี๋ยวมีเคล็ดลับอะไรในการทำรถนะฮะฟื้นฟูรถเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ